และนี่คือส่วนผสมของการทำไข่ลูกเขยจากไข่เป็ดใส่ต้มแล้วก็ไปทอดนะคะ พริกทอด ผักชีนะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็หอมแดงจ้ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ โดยฝีมือแม่นะจ๊ะ เริ่มต้นนะคะแม่ของไซได้ทำการต้มไข่เป็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะนำไข่เป็ดลงมาทอดในกระทะ ให้เห็นแบบเป็นกรุบๆนะ เป็นเปลือกเปลือกผิวไม่ไหม้เกรียมๆ บอกเลยว่าขั้นตอนนี้นะคะไซกระโดดไปไกลมากเนื่องจากว่ามันกระเด็นกระดอนเลยทีเดียวสำหรับการทำไข่ลูกเขย เมนูสุดโปรดก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าให้ทำเองเนี่ยขอเป็นตอนที่เคี่ยวน้ำตาลก่อนละกันนะจ๊ะ โอเค อันนี้จะเป็นสีประมาณนี้ ตักขึ้นจากกระทะได้เลยนะคะ เราจะทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ก็คือการทอดพริกนั่นเอง ทอดแล้วก็ไม่กินค่ะ ไว้ประดับแบบนั้นละจ้ะ มาค่ะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำน้ำซอสไข่ลูกเขยกันเลยดีกว่าจ้า หลังจากที่ไซได้ทำการ อ๋อ ไม่ใช่สิ หลังจากที่แม่ได้ทำการแยกกระทะนะคะ เทน้ำมันออก ตอนนี้เราจะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกันนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆอ่ะเขาคือน้ำตาลมะพร้าวแหละ ไซก็ติดเลี่ยงน้ำตาลปี๊บใดๆประมาณนี้ อ่ะแล้วแต่ว่าใครถนัดประมาณไหน ทำให้เขาละลายนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าไม่ได้บุให้มันเล็กๆไง ก้อนมันก็เลยแตกยากละเอียดยากกลายเป็นน้ำยากนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนปรุงรสกันดีกว่าจ้า หลังจากที่น้ำตาลได้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะผัดหอมแดงกันนั่นเอง ผัดให้หอมฉุยฉายจนข้างบ้านเดินมาบอกว่าทำอะไรกินน่ะ แล้วก็ตะโกนกลับไปบอกว่าทำกินเองก็ได้นะ นี่เป็นไงคะ คอนเซปต์ของรายการนี้ จากนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ไซจะปรุงรส ความอร่อยให้กับทุกคนโดยการใส่น้ำมะขามเปียกลงไปน้ำตาลทราย1กรูปผงปรุงรสอีกไหม อันนี้ไม่รู้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเท่าที่เห็นก็จะประมาณนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้ชิม ทรายบอกว่าไม่ชิมอ่ะ เดี๋ยวข้ามไปชิมท้ายคลิปให้ดูเลยแล้วกัน เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะจัดแต่งกันแล้วนะ หลังจากที่ไปผ่าไข่เรียบร้อยนะคะ แม่ก็ทำการตักน้ำมะขามใช่ไหม ซอสน้ำมะขาม ซอสไข่ลูกเขยอะค่ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ ประมาณนี้ สุดท้ายนะคะ เขาก็จะทำการตกแต่งด้วย พริกทอดและผักชี ซึ่งในเวลานั้นดิฉันบอกเขาว่าโรยนิดเดียวพอกรุบก็จัดซะเต็มคาราเบลทั้งพริกทั้งผักชีกันเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวข้ามไปท้ายคลิปกันนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยสมคำร่ำลือกับเมนูโปรดของไซไหม พร้อมแล้วข้ามไปท้ายคลิปเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูวิธีการทำไข่ยัดไส้ฝีมือคุณแม่กันดีกว่านะจ๊ะ เริ่มต้นนะคะ แม่ของไซจะทำการหั่นหอมใหญ่นั่นเองจ้ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจะสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอะไรใดๆก็ว่ากันไปนะคะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศเนี่ยก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กที่สุดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปผัด <laughs> นั่นเองค่ะ เราจะต้องหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ตามด้วยต้นหอมหรือว่าผักชีใดๆประมาณนี้เลย หั่นเตรียมไว้จนเสร็จเรียบร้อยเอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะไป ผัดไส้ ของไข่ยัดไส้กันเลยจ้า เริ่มต้นกันเลยจ้า เทน้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ แล้วเราจะทำการผัดกระเทียมให้หอมฉุยกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะใส่หมูสับค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติใดๆตามชอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่มะเขือเทศค่ะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ปรุงรสตามชอบนะ แล้วสำหรับใครที่ ชอบให้สีเข้มๆหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วดำอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ของไซก็จะปรุงซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายซอสปรุงรสใดๆเอ่ยๆทั้งหมดเลยนะคะ ผัดให้เขาสลด พอผัดสลดเสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ และเด็ดเสร็จแล้วเราพักไส้กันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปเริ่มทำตัวเปลือกไข่ที่จะห่อกันนั่นเองค่ะ ข้ามไปเลยจ้า มาค่ะเดินทางกันต่อเลยกับการทำไข่สำหรับที่จะห่อไส้หรือว่ายัดไส้เข้าไปนั่นเองนะจ๊ะ ไข่ที่เราใช้เนี่ยใช้ทั้งหมด3ฟองค่ะตีให้เข้ากันเปรียบเสมือนว่าเรากำลังทำไข่เจียว แต่ไม่ต้องปรุงรสใดๆเลยนะจ๊ะประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันสักเล็กน้อยบนกระทะเทฟลอนแล้วเราก็ กรอกไข่ลงไปบนกระทะนะจ๊ะเกลี่ยให้สวยงามเหมือนกับเวลาเราทำเครปเค้ก ประมาณนี้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้แผ่นบางพอประมาณแบบที่เราชอบแล้วแหละแล้วเราก็ใส่ไส้แล้วก็พับไส้ให้เรียบร้อยค่ะเมนูนี้ฟินสุดอะมันเป็นเมนูโปรดของทรายนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกัน ท้ายคลิปอีกเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวตอนนี้ทรายให้ทุกคนไปดูภาพสวยๆและวิธีการทำฝีมือไข่ยัดไส้ของแม่กันก่อนค่ะ
เริ่มต้นนะจ๊ะ หั่นหมู3ชั้น ให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอะขนาดชิ้นตามต้องการแล้วกันนะจ๊ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะนำ หมู3ชั้นเนี่ยไป ผัดกับน้ำปกติเลยน้ำเปล่านะจ๊ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เรากำลังเคี่ยวเจ้าตัวหมู3ชั้นเนี่ยให้น้ำมันจาก3ชั้นออกมาเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้ะ ข้ามไปเลยค่ะ ระหว่างรอตอนนี้แม่ใส่ก็ได้ตำพริกแกงนะคะ ก็คือพริกปกติเลยกับกระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยทำการหั่นต้นหอม ต้นหอมก็จะซอยให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยประมาณนี้นะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะ พอน้ำมันหมูเนี่ยออกมาจากหมูสามชั้นเนี่ยเดี๋ยวทรายจะนำไปผัดนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ปรุงรสต่างๆนานาคือตามใจชอบเลยนะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่ง ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบหวานใส่หวาน ตามนั้นเลย ชอบเค็มก็เพิ่มเค็มอีกนิดนึง อันนี้แม่ใส่เขาแบบเติมน้ำมันสักเล็กน้อยหนึ่งกรุ๊ปนะจ๊ะ เพื่อ ความแบบผัดง่าย ประมาณนี้ละกันค่ะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ปรุงรสต่างๆนะ ไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันค่ะ แล้วข้ามไปเจอกันท้ายคลิปจ้า